สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot 369 ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวก พลังงานดีๆ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เมื่อวันที่ 11 เดือน 11 ที่ผ่านมา ประตูมิติมีการเปิดออก และมีการส่งพลังงานมายังโลกของเรานะคะ ทำให้ผู้คนมีการตื่นรู้เกิดกันอย่างมากมาย และในวันที่ 12 เดือน 12 ที่เพิ่งผ่านมานั้น ประตูมิติมีการเปิดออกอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้จะเกิดปรากฏการณ์แห่งจักรวาลนะคะ เป็นการเปิดรับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งใดที่ไม่จำเป็นในชีวิตจะถูกเคลียร์ทิ้งกำจัดออกไป และยังเป็นการเสริมพลังการตื่นรู้ มีการเลื่อนระดับพลังงานสูงยิ่งขึ้น และในทางโหราศาสตร์ในปี 2568 ปีหน้านี้จะมีการเคลื่อนย้ายของดวงดาวสำคัญสำคัญ 3 ดวงดาวด้วยกัน เราเรียกว่าดาวตรีเทพ ได้แก่ดาวพฤหัส เทพเจ้าแห่งปัญญาและความสำเร็จ ดาวราหู เทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงความมั่งคั่งร่ำรวย และดาวเสาร์ เทพเจ้าแห่งความอดทน อุปสรรคและปัญหา เพราะฉะนั้นในปีหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ทุกๆราศีสำหรับคลิปในวันนี้ จะเป็นการเปิดดวงเช็คพลังงานของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาเทพเทวาที่ปกป้องคุ้มครองผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นเช็คพลังงาน ชาวราศีธนู ในเดือนมกราคมปีหน้า พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ Orphan เป็นพลังงานของผู้ที่ด้อยค่าตัวเองนะคะ บางพลังงานก็ มีความดิ้นรนนะคะ หรือพยายามที่จะ ได้รับการยอมรับจากกลุ่มนะคะ หรือจากครอบครัว ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ เราอย่าไปเชื่อความคิดนั้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆดึงพลังข้างในตัวเองขึ้นมานะคะ ยังมี ผู้คนที่รักและปรารถนาดีต่อเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีกำลังใจที่ดี ถ้าตรงนั้นเรารู้สึกไม่โอเค เราเปลี่ยนกลุ่มหรือเดินออกมาจากตรงนั้นได้นะคะ Between Worlds ใครหรือเหตุการณ์ใด ที่ ทำให้เราเกิดความทุกข์หรือด้อยค่าเราเนี่ย เราอย่าไปรับนะคะเพื่อนๆ เรามีสิทธิ์เลือกที่จะ รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราได้เจอ ขอให้เพื่อนๆมองเห็น คุณค่าในตัวเองนะคะ มีคนยังห่วงและรักเพื่อนๆอยู่นะคะ เราอย่าไปให้ค่าหรืออย่าไป โฟกัส พลังงานลบ เพราะนั่นมันจะทำให้เรายิ่งทุกข์ ยิ่งรู้สึกตัวเอง ไม่มีคุณค่านะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ไพ่ใบนี้จะเป็นการจบสิ้นนะคะ ความรู้สึกด้านลบทั้งหมด นะคะ เนี่ยค่ะ ภาพที่เป็นสีเทาๆเนี่ย ความหม่นหมอง ความเศร้า ทุกข์ต่างๆ กำลังจบสิ้นลงแล้วนะคะ และเพื่อนๆกำลังก้าวเข้ามาสู่หนทางใหม่นะคะ เป็นสีเขียวที่หมายถึงความ อุดมสมบูรณ์ หมายถึงสิ่งดีๆ ความหวังที่รอเพื่อนๆอยู่นะคะ ขอให้เพื่อนๆก้าวเดินต่อไปนะคะ Why เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆลองทบทวนดูนะคะว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึก ไม่โอเค อาจจะมาจากคำพูดของคนบางคนที่บูลลี่เรา หรือบางความเชื่อตั้งแต่สมัยเราเล็กๆ ว่าเรายังเก่งไม่พอเราไม่ดี หรือเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง เราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อนะคะเพื่อนๆ จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ จากบุคคลเหล่านั้นก็ตามนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ลองกลับไปเคลียร์ความรู้สึกนั้นนะคะลองเพื่อนๆลอง กลับมาทบทวนพิจารณาดูนะคะว่า ความเชื่อใดหรือคำพูดใดหรือความรู้สึกใดที่มันฉุดหลัง ทำให้เพื่อนๆรู้สึก ด้อยค่าตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือรู้สึกตัวเองยังไม่ดีพอ สลัดทิ้งไปนะคะ ก้าวออกมาจาก วงจรนั้น เพราะชีวิตของเพื่อนๆยังไปได้อีกไกลนะคะ สิ่งดีๆรอเพื่อนๆอยู่นะคะ Deep Knowing เป็นพลังงานของผู้ที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณนะคะ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่มีการฝึกจิตนะคะ สวดมนต์ทำสมาธิเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถ connect กับ จิตเดิมแท้ของเพื่อนๆนะคะ หรือว่า Higher Self หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆก็ตามเนี่ยค่ะ ขอให้เพื่อนๆฟังเสียงข้างใน ภายในตัวเอง และเชื่อ สัญชาตญาณ หรือเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะ หลายครั้งจะสามารถ ทำให้เพื่อนๆเห็นทางออก และวิธีที่จะเชื่อม กับเซนส์ของตัวเองนะคะ เราต้องอยู่ในภาวะที่จิตใจสงบ ปราศจากความขุ่นมัวนะคะ ความฟุ้งซ่านต่างๆ เพราะฉะนั้นการฝึกทำสมาธิจะเป็นวิธีหนึ่งที่ ตรงแล้วก็ได้ผลเร็วนะคะ The Face เป็นช่วงของโชคชะตาของเพื่อนๆที่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ล้อไปกับพลังงานของ Between World โชคชะตาของเพื่อนๆจะแปรไปตามการกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆอยู่ใน หนทางของความดี ผ่านการคิดดีพูดดีทำดีนะคะ ผลลัพธ์ที่จะตามมาก็จะเป็นสิ่งที่ดีงาม นะคะ เพราะเราสร้างเหตุไว้ เราก็จะได้รับผล ที่สอดคล้องกัน ขอใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ขยาย พลังงานของ ชาวราศีธนู เดือน มกราคมปีพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง Two of Pentacles ค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ ต้องมีการรักษาสมดุล มีการวางแผนการใช้จ่าย ให้รอบคอบนะคะ The Empress ค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่มีความ เมตตานะคะ ใจดี คนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่มากด้วยประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเหตุการณ์มามากมาย และด้วยความเป็นคนที่ เข้มแข็งนะคะ เป็นคน ที่มีสติปัญญา มีองค์ความรู้ เรียกว่าครบทุกด้านนะคะ ก็เลยทำให้ พลังงานของเพื่อนๆเนี่ย จะสามารถดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆได้นะคะ และพลังงานของ The Empress เนี่ยก็คือ เป็นพลังงานของความเป็นแม่นะคะ มีความรักที่ไร้เงื่อนไข รักษาสมดุลในชีวิตตัวเองได้อย่างพอเหมาะพอควร เป็นช่วงที่เพื่อนๆค้นหาตัวเอง ได้ในที่สุดนะคะ ก็จะมีความเติมเต็มในตัวเอง มีความสุขในชีวิต เพื่อนๆมองเห็นสิ่งที่ตัวเองมี แต่ไม่ได้ไปโฟกัสสิ่งที่ตัวเองขาดนะคะ แล้วก็ไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น เป็นชีวิตที่มีความอิสระในตัวเองอย่างมากๆเลย นะคะ ตอนนี้พลังงานเต็มเปี่ยมดีมากเลยนะคะ Knight of Swords ค่ะ กลับมามีพลังนะคะ พร้อมทะยานไปข้างหน้า ด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม มีความกล้า มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ พร้อมที่จะเจอไม่หวั่นอุปสรรคใดๆแล้ว พร้อมลุยพร้อมไฟ กำลังเข้มแข็งมากๆเลยค่ะ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วนะคะ ว้าว Ace of Wands 8ไม้เท้านะคะ เดือนมกราคมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเพื่อนๆชาว ราศีธนูอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งไม่ดีเพื่อนๆเคลียร์ทิ้งนะคะ อย่าแบกไว้ อย่าเก็บไว้ Page of Wands จะมีโอกาสที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ มีลู่ทางใหม่ๆ หรือมีการขยายกิจการ นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราเลยด้านการงานของเพื่อนๆจะขยับขยาย นะคะ จะก้าวหน้า มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ Eight of Cups ค่ะ เพื่อนๆสามารถละทิ้ง เรื่องราว ที่ผ่านมานะคะ ได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้ว สิ่งใดที่ทุกข์สิ่งใดที่ฉุดรั้งเพื่อนๆอยู่ เพื่อนๆสามารถวางได้ตัดได้ทิ้งได้แล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นหนทางข้างหน้า เห็นความหวัง และพร้อมที่จะเดินทางครั้งต่อไปแล้วนะคะ ดีเลยค่ะ สิ่งดีๆรอเพื่อนๆอยู่เลย ต่อไปเรามาดูว่า ชาว ราศีธนูเดือนมกราคมพบเจอสิ่งใด เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ว้าว เริ่มด้วยไพ่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เป็นไพ่ Victory นะคะ ไพ่แห่งความสำเร็จค่ะ Six of Wands พลังของเพื่อนๆในเดือน มกราตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เพื่อนๆจะกลับมามีพลัง มีความมั่นอกมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ โดยเฉพาะเรื่องการทำงาน เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆคว้าโอกาสดีๆไว้นะคะ และลงมือ action ทำทันทีนะคะ เพื่อที่จะได้เกิดผลได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไพ่ Six of Wands ก็ขึ้นมายืนยันนะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะ มีความ success นะคะ รอเพื่อนๆเลย เป็นพลังงานที่เต็มเปี่ยมมากเลยนะคะ หน้าไพ่สวยมากเลยก็คือได้รับพลังงาน มีความสดใส มีความหวัง แล้วก็เป็นพลังที่เพื่อนๆได้รับอย่างบริบูรณ์นะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่ทาโร่เลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะกลับมาเหมือนได้ชาร์จไฟชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ในช่วงปีใหม่อาจจะได้กลับไปพบคุณพ่อคุณแม่นะคะ พบลูกๆหลานๆหรือพบญาติพี่น้องที่ผูกพันรักใคร่นะคะ ก็ทำให้เหมือนได้ชาร์จพลังนะคะ ชาร์จแบตมา หรือบางคนก็ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตอนนี้พลังงานเต็มเปี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ และ The Sun เนี่ยก็คืออยู่ในพลังงานที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ครบทุกมิติเลยไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ และเรื่องสุขภาพ ในเดือนมกราชาวราศีธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นในทุกมิตินะคะ พลังงาน powerful สุดๆเลยค่ะ ดีเยี่ยม Queen of Cups ค่ะ นอกจากเป็นคนที่มีองค์ความรู้ มีประสบการณ์ผ่านมาอย่างมากมายแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะเต็มไปด้วยพลังที่กลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองในที่สุดนะคะ เหมือนเพื่อนๆมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง สามารถที่จะเป็นผู้เลือกได้นะคะ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเลือกที่จะเชื่อ และก็เลือกที่จะรู้สึกอย่างไร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคงได้ยินว่าให้คิดบวกเพื่อจะได้รับพลังงานบวก ในลักษณะนี้ไม่ใช่เราโลกสวยนะคะ แต่การที่เรามองเห็นหรือมองหาให้เจอว่าสิ่งนั้นสอนอะไรเราเนี่ย มันจะทำให้เราเติบโตแล้วเราได้ไปต่อ แต่ถ้าเราไป มองในมุมที่ทำให้เราอ่อนแอหรือว่าทำให้เรารู้สึกท้อแท้เนี่ยค่ะ ไปมองแต่ข้อเสียหรือไปมองโทษ หรือความทุกข์เนี่ยค่ะ สิ่งที่เราได้รับมันก็คือความทุกข์ เศร้าเสียใจ เพราะเราเลือกที่จะมอง ในจุดนั้นนะคะ และนี่แหละค่ะที่ถึงได้บอกว่าจริงๆเราเป็นผู้เลือกที่จะรู้สึกอย่างไรกับเรื่องที่เราเจออยู่ นะคะ เพื่อนๆลองฝึกดูนะคะ ไม่ว่าเรื่องใด เข้ามาเนี่ยมองให้ออกว่าเรื่องนั้น เกิดขึ้น เพื่อที่จะสอนอะไรเรา หรือเราได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องตรงนั้น มันจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะ แก้ปัญหานะคะ แล้วก็ได้ไปต่อ แก้ปัญหานั้นได้ก็เท่ากับเพื่อนๆผ่านแบบทดสอบนั้น แต่ถ้าดูพลังงานของ Queen of Cups เนี่ยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเหมือนเพื่อนๆเกิดการตื่นรู้ด้วยนะคะ หลายท่านหลายคนเนี่ยมีการฝึกจิตทำสมาธิ และสามารถที่จะ connect กับ Higher Self หรือจิตเดิมแท้ หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆนะคะ พลังงานเปี่ยมล้นมากเลยนะคะ King of Swords ค่ะ มีความกล้าหาญนะคะ เมื่อสักครู่เราเปิดได้ Nine of Swords ใช่ไหมคะ อัศวินดาบ อันนี้ต่อไปเพื่อนๆจะเลื่อนพลังงานมาเป็น King เลยนะคะ ก็คือยิ่งแข็งแกร่ง มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ในขณะเดียวกันก็ อยู่บน เหตุและผลนะคะ จะไม่ได้มุทะลุหรือว่าใช้อารมณ์นำ มีการเติบโตทางด้าน อารมณ์ทางด้านจิตวิญญาณ และเป็นผู้ที่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ผู้คนรอบข้างจะให้ความเชื่อถือเพื่อนๆนะคะ ด้วยความที่เป็นคนพูดจริงทำจริง ไม่โลเลนะคะ และอยู่ในช่วงที่ไม่ว่าเพื่อนๆเจออุปสรรคปัญหาใดเนี่ย เพื่อนๆเอาอยู่และแก้ได้นะคะ จะผ่านไปได้ทุกเรื่องราว ตามด้วย Five of Swords 5 ดาบนะคะ ในเดือนมกราอาจจะมีได้เจอเหตุการณ์ที่มีการความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีความขัดแย้งกันนะคะ หรืออาจจะถึงขั้นเกิดทะเลาะวิวาทก็เป็นได้ ตรงนี้เมื่อเราทราบแล้วนะคะ เรา นำมาใช้เป็นประโยชน์นะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ อย่าใช้อารมณ์ ให้มีสติใช้เหตุใช้ผล นะคะ ก็จะสามารถ เหตุการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ Four of Pentacles ค่ะ ในเรื่องการเงินจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเป็นคนที่รู้จักเก็บรู้จักใช้นะคะ เพราะฉะนั้นมีการวางแผนเรื่องการใช้เงินอย่างดีเลย Queen of Swords ว้าว ขึ้นทั้ง Queen ทั้ง King เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ครบองค์เลยนะคะ มาแพ็คคู่เลย มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แล้วก็ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อาจจะ เพื่อนๆเริ่มที่จะเคลียร์เรื่อง โรคสมองหรือว่าปัญหาเดิมๆ หรือคำพูดที่มันไม่สร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆก็เคลียร์ทิ้งได้ เติบโตภายในอย่างมากๆเลย นะคะ แล้วก็กลับมามั่นใจตัวเองเนี่ยค่ะ มองไปข้างหน้าแล้วนะคะ ไม่สนใจ อดีตที่มัน สร้างความทุกข์นะคะ หรือคำพูดที่มันบูลลี่เรานะ เพื่อนๆวางได้แล้ว แล้วตอนนี้มองไปข้างหน้าเลยนะคะ ชีวิตข้างหน้า เราลิขิตได้ ชีวิตเราเราลิขิต ชีวิตเราเองได้นะคะ Seven of Swords ค่ะ เพื่อนๆจะเรียนรู้ที่จะปกป้องพลังงานของตัวเองนะคะ อย่างหน้าไพ่เนี่ยค่ะ เหมือนอยู่ใน ลูกแก้วเลยนะคะ ก็คือมีการ protect นะคะ หรือปกป้องพลังงานของตัวเอง เพื่อนๆไม่ส่งใจออกข้างนอกนะคะ เริ่มที่จะ ไม่ตัดสินใคร ไม่นำเรื่องของใครมาคิด มา ตัดสินหรือมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เพื่อนๆเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์ มันไม่ใช่เรื่องของเรา อันนั้นเป็นเรื่องของเขานะคะ เรานำเวลามีค่ามาพัฒนาตัวเอง มาเรียนรู้ มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และพัฒนาชีวิตตัวเองให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะในยุคนี้นะคะ เราต้องเจอ เหตุการณ์เรื่องราว 1 วันพันกว่าเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง สามารถที่จะ เขี่ยทิ้งนะคะ อย่าเก็บหมด Ten of Wands ปี 67 เพื่อนๆผ่าน อุปสรรคปัญหานะคะ หรือแบกรับภาระ มากมายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มที่สุดแล้วนะคะ หมายความว่าเพื่อนๆผ่าน บททดสอบ ในเรื่องของความอดทน ในเรื่องของ ความต่อสู้นะคะ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเพื่อนๆเอาอยู่นะคะ และมันจบสิ้นหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆผ่านบททดสอบทั้งหมดได้แล้ว เพราะฉะนั้นปี 68 เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ จะไม่หนักเท่ากับปี 67 ที่ผ่านมานะคะ Three of Pentacles จะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆได้พบกลุ่มพบทีมนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นญาติ หรือคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเนี่ยค่ะ และรวมถึงกัลยาณมิตรด้วยนะคะ หรืออาจจะหมายถึง เจอเพื่อนใหม่ ทีมใหม่ กลุ่มใหม่ นะคะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่ง บุคคลเหล่านี้นะคะ เขามีความปรารถนาดี และเขาจะมา ให้คำแนะนำนะคะ ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ และสำหรับท่านที่ทำ ธุรกิจนะคะ หรือทำการค้าการขายเนี่ย เดือนมกราเป็นต้นไป ยอดขายการค้าของเพื่อนๆจะกระเตื้องขึ้นเลยนะคะ จะมีลูกค้าเก่ากลับเข้ามาอุดหนุน แล้วก็มีการ ขยายฐานลูกค้าใหม่ๆเข้ามา เรียกว่าการเงินจะสะพัดนะคะ การเงินจะลื่นไหลมากขึ้น เยี่ยมเลยค่ะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ The Chariot ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือได้รับข่าวดีจากแดนไกล เพื่อนๆจะมีพลังงานที่เต็มเปี่ยมพร้อมมากๆเลยในการที่จะแอคชั่นนะคะ และสิ่งนั้นเนี่ยจะทำให้ เพื่อนๆพบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโปรเจกต์โครงการหรือไอเดียใดๆเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ลงมือทำได้เลยความสำเร็จรอเพื่อนๆอยู่ ขอเสริม ด้วยไพ่ Oracle นะคะ Key of Light ค่ะ อยากออกนะคะ เซนส์สัมผัสค่ะ เพื่อนๆจะ มีการเปิดเซนส์สัมผัสนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะมีการเปิดตาที่3ก็เป็นได้เลยนะคะ พิสูจน์ด้วยตัวเอง เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามานะคะ เดือนมกราคมเนี่ย ขอให้เพื่อนๆพึ่ง เชื่อในสิ่งที่ได้ยินมา ลองเช็ค ลอง ตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะ ออกแบบชีวิตค่ะ ด้วยเพื่อนๆเกิดการ เรียนรู้นะคะ แล้วเติบโตมีพลังงานเต็มเปี่ยม เป็นช่วงเวลาตั้งแต่มกราคมเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ออกแบบชีวิตของตัวเอง ตามที่ ตัวเองต้องการได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆมีทั้งประสบการณ์ มีทั้งความสามารถ แล้วก็มีพลังที่เปี่ยมล้น การไว้วางใจนะคะ ก็จะเชื่อมโยงกับเซนส์สัมผัสนะคะ ให้ไว้วางใจความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเพื่อนๆมี การทำอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ อยู่ในเส้นทางที่ดีนะคะ คิดดีพูดดีทำดี ขอให้เพื่อนๆวางใจนะคะ ถ้าเราสร้างเหตุไว้ดี ผลที่ตามมาก็จะดีตาม การกระทำของเรานะคะ มันอาจจะไม่ เห็นผลทันทีทันใดนะคะ ก็ขอให้วางใจ วางใจ วางใจ เมื่อถึงเวลานะคะ เราก็จะได้รับตามเหตุที่เราได้สร้างไว้นะคะ ก้าวข้ามผ่านค่ะ เพื่อนๆมีพลังงานของทั้ง Queen และก็ King of Swords นะคะ สามารถก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างแน่นอน ผลของกรรมดีค่ะ ตามที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้เราวางใจถ้าเราสร้างผลของกรรมดีแล้ว ผลที่เราจะได้รับนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ นำความสุขความสำเร็จมาให้กับเพื่อนๆนะคะ เมื่อถึงเวลา เราก็จะได้รับนะคะ ขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่ามีอะไรจะแนะนำให้กับชาวราศีธนู เพิ่มเติมไหมคะ Let's go ตอนนี้เพื่อนๆมีความพร้อมทั้งสติปัญญาทั้งกำลังนะคะ พลังงานเต็มเปี่ยมเพื่อนๆได้เดอะซันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ ไปได้เลยนะคะ ลงมือทำ action ได้เลยนะ Improve Health สำหรับบางพลังงานขอให้ดูแลเรื่องสุขภาพนะคะให้ดี Helpful people เพื่อนๆเป็นที่รักนะคะ เวลาเจอปัญหาก็จะมีผู้คนขอให้คำแนะนำและช่วยเหลือนะคะ เพื่อนๆไม่ได้โดดเดี่ยว It's up to you ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆเองเลยนะคะ ด้วยสติปัญญาพลังความสามารถต่างๆของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะผลักดันตัวเอง ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้สำเร็จนะคะ ขออย่าเลิกล้มนะคะ อย่าเพิ่งหยุดนะคะ เหนื่อยก็พัก พอหายเหนื่อยแล้วก็เดินทางต่อ ว้าว Big Happy Change ชาวราศีธนู จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่นำความสุขมาสู่ชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ และขออวยพร ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขทั้งครอบครัว มีสุขภาพที่แข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา และปี 2568 ขอให้เป็นปีที่ดีของชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ